ว่าแล้วว่า Little Man ต้องมา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย รวมร่างเหรอ What อหย่างวะ ช่วยด้วย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' ใน Mod Baby Blue Brother หรือว่าน้องชายสุดกาวของเจ้า Boyfriend นั่นเองครับ อ่า อันนี้มาใน week ที่ สาม หรืออัปเดตล่าสุดเป็นอัปเดตเวอร์ชันที่ สาม แล้วนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยดูเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็เวอร์ชันสอง พี่แนะนำให้กลับไปดูก่อนนะครับ จะได้รับรู้ถึงความกาวความกวนความเกรียนของเจ้าน้องชายของ Boyfriend นะฮะฮาสุดๆเลยนะ เอาว่ะคราวนี้เขาจะมาระเบิดขี้หูพี่ชายอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับมาเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยหน้านี้เขายังเหมือนเดิมนะสำหรับอัปเดตที่สามนะฮะมาเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปตอนที่พี่ลงนะครับมาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยนะครับมา นี่นะฮะเราไป week หนึ่งไปแล้วใช่ไหม week สองเราก็เล่นเรียบร้อยไปแล้วนะตอนนี้เรามาดูกันที่ week ที่สามได้เลยนะครับ แล้วเราต้องเลือกอันไหนระดับยากวะ แค่นี้เขาก็กวนแล้วนะ อันไหนคือระดับยากอะ What อันนี้มั้ง เอ้ยมีแบบ flashback ภาพแบบความทรงจำเอาว่ะ มีทำอะไรอย่างนี้ด้วย <laughs> ตอนที่น้องชายของเรายังหลับไหลอยู่ในความฝันเขาก็ยังแรปได้ นี่คืออดีตที่เราเคยแรปกับเขา เหล่าสตรีมเมอร์ PewDiePie ก็มา แล้วน้องก็หลับไป What อย่างวะ เฮ้ยบ๊อบ เฮ้ย นาย นายคิดว่านายตลกงั้นเหรอฮะ ข่าวด่วนนะนายนี่มันไม่ตลกเลยหรือว่าไม่น่ารักด้วยแล้วก็ไม่ฉลาดซะด้วย เจ้าเด็กโง่นายคิดว่านายก๊อปปี้คนอื่นแล้วนายจะได้ก้าวไกลงั้นเหรอฮะ เมื่อฉันได้ครอบครองพื้นที่นี้แล้วฉันจะทำให้แน่ใจเลยล่ะว่านายได้แหลกคึแน่นอน เอาว่ะ อันนี้อารมณ์แบบเหมือนบ๊อบมาเทคโอเวอร์อีกแล้วอ่ะ <laughs> บ๊อบนี่ไปทุกที่เลยเว้ย เอาว่ะ What เอาจริงๆมันกดไม่ยากนะแต่มันมองไม่เห็น <laughs> เฮ้ยกวน เอาจริงๆนะเฮ้ยเอาว่ะแบบคราวนี้เราได้มาเล่นเป็นฝั่ง Baby Blue นะฮะ มาสู้กับบ๊อบนะครับ เออ เอาว่ะ มา คือตอนที่แบบมันเป็นลูกตามามันมองไม่เห็นลูกศรเลยนะเอาจริงๆ เออ เอาว่ะ แต่ก็เข้าใจทำมากนะฮะ เอาบ๊อบมาผสม <laughs> เออ มา แล้วแบบด้านหลังเป็นฉากแบบตอนที่ Boyfriend ไปสู้กับ Baby Blue ตอน week ที่สองเลยนะ เนื้อเรื่องเป็นประมาณว่าแบบเหมือนบ๊อบจะมา take over Baby Blue ไม่ยอม เอาว่ะ แล้ว Boyfriend ไปไหน โอ้ยมองไม่เห็น เออ เอ้ย ดูไอคอนดิ บ๊อบโดนรถชน เฮ้ย ตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ เจ๋งดีว่ะ What What เฮ้ย Girlfriend เอาว่ะ แต่เขาทำดีนะ อ้าว คราวนี้รอนมาช่วยว่ะ พวกนายคิดว่า การรวมพลังกันจะสามารถหยุดฉันได้งั้นเหรอฮะ ใช่ เจ้าบ้า โอกาโกกาโกกาโกกา โอ้ สถานที่นี้งั้นเหรอ ฮึ ช่างน่าสงสัยนะ นี่คือที่ของฉัน นี่คือโลกที่ฟล็อกโทเปียให้พลังกับฉัน อะไรคือฟล็อกโทเปีย ฉันไม่สนใจหรอกนะ คืนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ อืม ไม่ ผมรอนเองครับ ผมโดนบังคับให้มาที่นี่ ขอโทษไว้ก่อนนะ ตบหน้ารอนไปหนึ่งที <laughs> บ๊อบโหดไปไหนวะ โอ้ย ร้องไห้แล้ว นั่นคือสิ่งที่นายได้รับ ถ้าเกิดนายกล้าเถียงอีก ดูสิ ทำไมนายต้องทำให้ฉันต้องทำอย่างนี้ What the อะไรกันวะเนี่ยพวกนาย ด้านหลังมีป้าย Welcome to Floctopia ด้วย คืออะไรวะ Floctopia ยู เอส เอ สถานที่ที่หนึ่งเหรอ <laughs> รู้ว่าด้านหลังมันมี Discord ของคนที่ชื่อว่า Flock ด้วย หรือว่าเป็นผู้พัฒนา หรือเปล่า มา เอ้ย เอาว่ะ เป็นแบบ ทู วี ทู นะ เอ้ย เอาว่ะ เออ คราวนี้เขาลองพร้อมกันละ ฝั่งเราเอาบ้างว่าละ ว้าว เอาจริงๆเขาทำดีนะเพลงอะ ใช้ได้อยู่ มา เอ้ย โอ้โห แจ็คโน้ตเยอะเกิน เออ Come on โอ้ โหดอยู่นะ เออ เออ Come on เอ้ย ใน week ที่สามนี่ยังไม่ได้ยินเสียงน้องชายเขากรี๊ดเลยนะ ดีเหมือนกัน ไม่ชอบเลย <laughs> กรี๊ดดังเกิน พอกันที รอน สายสัมพันธ์พี่น้องของพวกมันนี่กำลังเอาชนะพวกเรานะ มันมีเพียงแค่ทางเดียวแล้วล่ะ ที่เราจะสามารถเอาชนะพวกมันได้ วัด สามเนี่ย มันดีมากกว่าสอง สอง สอง แล้วก็เสียงร้องไปยังที่ความมืด เอาว่ะ วัด ว่าแล้วว่า Little Man ต้องมา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย รวมร่างเหรอ What อหย่างวะ What the เออ คราวนี้แหละพวกแกไม่มีทางเอาชนะฉันได้แน่นอน โอเค ช่วยด้วย <laughs> อันนี้แฮว่ะ โอเค เดี๋ยวบอยเพนจะช่วยเอง เอ้ย บ๊อบกลืนกินทุกคนนะ เอ้ย ร่างอัลติเมทว่ะ เลือดเราลดด้วย เอ้ย โหดจัด คิดได้ไงอะ <laughs> คนคิดมอนนี่เข้าใจคิดนะ เอาจริงๆ เอาสามตัวมันรวมร่างเฉย Yeah เออ เอาว่ะ เอ้ย อย่างมันเลย <laughs> กดสนุกดีนะ ก็บอก เอ้ย โอ้โห เขารัวแบบจัดๆ What ก็อบลินมาเฉย ฝั่งเราก็สามตัวเว้ย <laughs> เพื่อนซีของ Baby Blue มา ใครบอกว่าเราถูกลุม ไม่ใช่สามต่อสอง มันเป็นสามต่อสามนะฮะ <laughs> เออเออ What แล้วทำไม บอยเฟรนกลายเป็นเอเลี่ยน เอ้าแยกร่างกัน เอ้าบ๊อบแตก <laughs> วู้ฮู้ รอนกับลิตเติ้ลแมนดีใจด้วยว่ะ เอาแฮไปไหน Baby Blue ตื่นแล้วครับ เอารถพยาบาล ประตูเปิดอยู่ ว้าว เสร็จโจโอ้ แล้วเจอกันใน week ที่สี่ เอาว่ะ เอ้ย อย่างแจ่ม ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ mod นี้ อ่า ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับ mod Baby Blue Week ที่สามนะฮะ เอาว่ะ ทำได้ดีมากๆเลยนะ ขอแวะไปดู free play หน่อย เดี๋ยวดูหน่อยเซคิตตี้ what มีเพลงคิตตี้ด้วยเหรอ ไปดูกันดีกว่า เอาว่ะ เพลงโบนัสไหม <laughs> เออ เอ้ย เอาว่ะ เพลงเขาก็จะทำนะ เพลงน่ารักดี แนวแบบ ไบรท์ไบรท์ วู้ เออ บอยเฟรนบอกว่ายังไหวอยู่ เออ yeah วู้ เออ เพลินนะเพลิน เอ้ย เริ่มยากขึ้น โอ้ย พลาดไปตัวหนึ่งจนได้ เออ yeah วู้ <laughs> เออเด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 อ เอาว่ะ Come on ได้อยู่ เฮ้ย แหม เรียบร้อยนะครับ เอาว่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะสำหรับมอดนี้ อ่ะ เราไปดูฉากตายกันดีกว่า เรามาดูฉากตายตอนเป็น Baby Blue กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ มา เฮ้ย เอ็กโอเอ็กเอ็ก เฮ้ย เอาว่ะ มีตาบล็อก เงอ นอนนิ่งเชียว ลองกด retry ดูนะ ลืมตา เออเออก็จะทำ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูฉากตายตอนที่เป็น สอง วี สอง นะ ว่าเป็นยังไง เป็นฉากตายของ Boyfriend แบบธรรมดานะครับ อันนี้มาดูกันนะครับว่าฉากตายตอนที่มีกอบบินมาช่วยจะเป็นยังไงนะครับ มาไปดูกัน ก็จะเป็นแบบ Boyfriend ตายแบบธรรมดานะครับ อันนี้พี่ก็ใส่มาให้ดูนะฮะ เวลาน้องๆถามจะได้รู้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ มา เอาละครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ mod วี เอส กับ Baby Blue Week ที่ สาม หรือว่าเวอร์ชันที่ สาม นะครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบกันไหมฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเวอร์ชันที่ หนึ่ง กับ สอง อย่าลืมไปดูที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ที่คอมเมนต์นะ พี่ได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปตอนที่พี่ลงนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ see you.